สวัสดีครับ ผมอวยหลายอย่างนะครับ วันนี้จะมารีวิววัดรอบ Auto Meter Series Autogage รหัสตัว สองสามสามเก้าศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้ แปดพัน รอบครับ ไฟหรี่ติดปกตินะครับ ตั้งค่าได้นะครับ ตัวเตือน ตั้งค่าได้ปกติ shift light ออกนะครับ ขออนุญาตเอาไว้ที่รอบต่ำๆนะครับ ไว้สัก สามพัน รอบนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบการทำงานครับ เข็มนิ่งๆนะครับ สีสดๆ รอบอยู่ที่ประมาณ รอบค่อยๆตกนะครับ ประมาณพันรอบ รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณพันรอบพันหน่อยๆนะครับ shift light ตะกี้ตั้งไว้ สามพัน รอบนะครับ shift light สว่างปกตินะครับ ลองตั้งต่ำดูนะครับ สูงนิดนึงโอเคครับ ทำงานปกตินะครับ ขอบคุณครับ